อื้อหือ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 
เอออะเอออะ
shutter จะไปไหนครับวันนี้จะไปทำอะไรครับ
ไปโคราช
จะไปทำอะไรครับ
ไปต่อเลโก้
ใช่ทางเข้าเดอะมอลล์ไหมเขากั้นไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ไว้ให้รถวิ่ง เราไว้มันตะกันให้
กั้นแบบไหน
ไม่รู้
กั้นแบบไหนการทับบัตรกับพี่ใช่ไหม
เอ๊
ฮะ
ดูมันกันให้แล้ว
อ้าว
ไฟเขียว ไฟแดง
ไฟแดงนี้เราไปได้
ไม่ได้
ไม่มีที่จอดรถแล้วต้องกลับบ้านแล้วเนี่ย
นี่ เดี๋ยว หาให้
เดี๋ยวหาให้
เดี๋ยวหาให้
shutter ดูไฟที่ติดข้างบนอ่ะ ดูว่าตรงไหนเป็นสีเขียวอ่ะ มันจะจอดได้นะ ดูสิ
เฮ้ยเฮ้ย ไกลๆสีเขียว นั่นไงสีเขียว ยังไงตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
นี่ไงฟ้ากำลังถอยนี่ไง
มี มีคนเข้าเล่า
ถอยจอด
วัตไฟ
มัน butterfly หรือมัน
บัต
dragonfly
ดาวก้อนไฟ
จะไปไหนต่อครับ
ไก่ต่อเลโก้
เอาหายจ้อยเลย อ่า แล้วไปทางไหนต่อ เอาตรงไหนดี ต่อเสร็จยังครับ ยัง แม่อากำลังจะต่อรถฟอร์จูเนอร์เตอร์ดู shutter ต่อรถอะไรครับ
ไม่ได้ต่อรถอะไร
น้องอาตกลงมันชื่อรถอะไรครับ แม่ต่อรถมั่ว มั่วไหมครับ
เอ๊ะ ซ้อนกันเลย
วิ่ง วิ่งได้นิดเดียวล้อก็หลุดแล้ว อันนั้นคืออะไรครับ เบาะ เบาะที่นั่งหรือเปล่าครับ
ใช่
แล้วคนจะนั่งยังไง
เอาก็นั่งขับตรงนี้แล้วก็ขับ ปลานี้ปลาสลามปลาสลา
โอ้ปลาฉลาม
ม
shutter ว่าคุณแม่ตอบมั่วไหม มั่ว
รถบรรทุกทหารนะเนี่ยชัตเตอร์
เอาแล้ว เอาแล้วจะแยกร่างแล้วนะแม่
อันนี้รถทหารของโปรดชัตเตอร์
คุณแม่ คุณแม่ไปตามหาเบาะคนนั่งมาเต็มเลย
อะไรเนี่ย
นี่เสร็จแล้ว
อันนี้ ว่าคันใหญ่ไม่ชอบเหรอครับ คันคันเล็กนี่ใครประกอบครับ
ชัตเตอร์
ไปเถอะครับไปกินข้าวกันก่อนปะ ไปวิ่งให้ทันคุณแม่นะ ฮัลโหล อ่าต่อไปไปกิน KFC คู่คัน
ว่าตรงนู้นตรงนู้นคือไอติมใช่ไหม
เย้ ป้าเข้ามาแล้ว
เย้
นั่งตรงไหน เอาตรงนี้เหรอ ฝั่งนู้นดีกว่าเห็นเหรอพื้นเหรอครับระวังล้มนะ นั่งคนเดียวไม่ได้หรอ ถ้าไม่กินข้าว อดกินไอติมเลยนะ
ชัตเตอร์เตาจะทิมแห้งๆ
ถือน้ำอะไรมา จะกินน้ำไหนจะกินน้ำอันไหน อันนี้น้ำเขียว น้ำอะไรครับ
น้ำแดง
กินเยอะได้ไหมครับ
ฟูฟูฟู เวลา กินหอมหอม
กินเยอะไม่ได้นะน้ำอัดลมอ่ะ ให้ป้ากินแก้วไหน กินแก้วนี้ รสชาติเหมือนหวานหวานอ่ะ ให้พี่เอซีกินแก้วไหนครับ เฮ้ยพี่เอซีมีซอสมะเขือเทศมาด้วยนะ
ปลาอันนี้ซอสพริกใช่ไหมอันนี้ซอสมะเขือเทศใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับหมดแล้วคุณแม่กินหมดแล้วคุณแม่กินน้ำแดงหมดแล้ว นั่นน้องอาพา shutter กินเยอะ จะหมดแก้วแล้ว
ปิ๊บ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 
เอาลองกินซอสพริกหน่อย ลองเอาลองดู เป็นไง ถ้าผสมกันแล้วอ่ะ
ปลาเนมีดใช่ไหม
ใช่ครับระวังเดี๋ยวมันจิ้มตาเอา ลอง เค็มไหมเอาเอาเอา
เค็มอะไรหยด
เดี๋ยวจิ้มตา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะไม่กินไก่ เป็นไฟ
มีอะไรบ้างเนี่ยนี่ไก่อะไร ไก่กรอบ
สั่งได้แล้ว
ผักใส่ลูกกับซอสไม่ไปเอามาให้
เละ เละ
นี่นี่นี่
เฮ้ยอย่าใช้นิ้วดิ ช้อนสับได้นี่ไงเดี๋ยวป๋าเสียบให้ ดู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  อือ
ใส่พริกอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแม่สั่งไก่อะไรมาบ้างป้าไม่รู้จัก
ไทย
เดี๋ยวพี่เรียมน่ากิน
ปะ
อื้อหือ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 
เอออะเอออะ ไม่อยากทั้งอันเลยล่ะปากใหญ่ขนาดนี้
อืม ฮะ
ไม่อยากทั้งอันเลยล่ะ
ดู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  อืมขออีกชิ้นหนึ่งได้ไหม อ๋อไม่อยากกินเขา
อะไรนะ
มีงานเกษตร
งานเกษตร
เอาแม่ป้อนแม่หนึ่งคำ น้ำ ให้พี่อาซีกินด้วยไหมครับ <coughs> พี่อาซีก็กินข้าวไง โอเค พี่อาซีอยากกินไอติมให้พี่อาซีกินด้วยไหม
กินนะ
กิน
เรากินไอติมได้ใช่ไหม
เอามืออีกแล้ว อืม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  ฟินไหมชิ้นนี้ชิ้นนี้ฟินไหม โอ้ได้แทะกระดูกด้วยนะ จิ้มซอสเยอะๆอ่านเป็นไหมนะ มัวนิ่มแล้วมัวนิ่มแล้ว ต้องรักกันถึงจะซื้อไอติมให้ หอมแก้มด้วยถึงจะซื้อ ต้องจุ๊บกัน จุ๊บแก้มด้วยดิ
พี่จะไปซื้อไอติมกันไหม
เออไปไปซื้อติมกันไป
ไป ไม่ ไป ไปซื้อไอติม
ไม่มี
เนี่ย
ไปพาพี่ซีไปดูซิไอติมอยู่ตรงไหน
ขอบคุณครับยัง อร่อยทุกอย่าง กินเสร็จแล้วก็ต้องกินน้ำเยอะๆนะเดี๋ยวไอ